สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็นคลิปแรกครับของ deck Dragonmaid Bystial นะครับไตเริ่มหลังนะ มือแรกครับมี Parlor ครับ น้องเขียว แล้วก็แมกนามัส มีลูบิเลียน แล้วก็ใบสเปรย์ครับ ใบชุบหรือสเปรย์จากมือ สองใบเลยนะ เซตนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดเปลี่ยน Parlor เนี่ยเป็นแชมเบอร์ครับ หรือว่าเปลี่ยนไอเวทเป็นแชมเบอร์สักใบอะมือนี้จะเก่งมากๆเลยนะ แต่ว่าก็ไม่มี hand trap ครับ เริ่มหลังนะ มีเป็นแมกนามัสครับ เอาไว้โฉบหลุมเขาได้ใบหนึ่ง ก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจะตัดตรงไหนดีนะ อันนี้เขาเริ่มเป็น Fusion Deployment ครับ มันบอกว่าโชว์มอน Fusion หนึ่งตัวครับ แล้วก็สเปรย์วัตถุดิบครับ จาก deck เลย ก็โชว์เป็นมังกรคาทิเซียครับ แล้วก็สเปรย์คาทิเซียนะ แล้วก็แปะ High Spirit เลยครับ มันบอกว่า turn ละครั้งโชว์ โชว์มอนเลเวลแปดครับฟิวชั่นอะเลเวลแปดหรือมากกว่าจาก deck เสร็จปุ๊บก็ส่งลงหลุมครับอ่ะโชว์มอนบนมือก่อน แล้วก็ส่งมอนจาก deck ลงหลุม แล้วก็จะได้อะไรนะอ่ะแล้วก็ได้เฟกข้างล่างครับ อันนี้ไปโชว์เพื่อใช้คอร์สนะ โชว์ปุ๊บแล้วก็โม่ครับ ก็คือเขาจะได้โม่เป็นอัลเบียนเลยนะ ซึ่งดีมากๆนะ แล้วก็ทิ้งเป็นไอตัวนี้ด้วย ตัว search นะ ไม่ใช่สิ ตัวโม่เพิ่ม เสร็จปุ๊บได้เทคล่างครับ เทคล่างก็ทิ้งไปที่โชว์นะ ก็ทิ้งไอตัวนี้ไปเมื่อกี้ แล้วก็ได้ search ครับ search อัลบัสหรือ monster ที่ติดอัลบัสอยู่ในเทคขึ้นมือได้ เขา search เป็นลูกนกนี่นะ ไอ้นกนี่ก็น่ารำคาญนะ บอกถ้าเกิดฝั่งข้าม control มอนฟิวชั่นนะครับ อ่า ทิ้งมันจากมือ ใช่ไหมถ้าเกิดมอนฝั่งข้าม control มอนฟิวชั่นที่ติดชื่ออัลบัสอยู่ในเทคครับ สามารถส่งมันลงหลุม เป็นเวลเลอร์ครับ ชี้แล้วก็ negate ได้ แล้วก็ถ้าเกิดตัวมันโดนโดนรีมูฟครับ สามารถ search อัลบัสขึ้นมือได้นะ หรือ monster ที่ติดเทคไอ้นี่ได้ขึ้นมือได้ ก็เป็นตัวที่เก่งนะ ทิ้งเป็นเวลเลอร์ได้ เพราะไง deck เขามีมอนฟิวชั่นติดตลอดอยู่แล้ว เอฟเฟกต์ตัวโม่ครับ ก็โม่เป็นลูบิเลียนนะ คาทิเซียครับ จะสั่งฟิวชั่นนะ ตรงนี้เราต้องสเปรย์ไอ้แมกนามัสลงไป search ก่อนนะ เพราะถ้าเกิดหลังจากนี้เราไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรนะ ถ้าเกิดแมกนามัสไม่ได้ search จะขาดทุนนะ เพราะงั้นตัวที่น่าโฉบเขาก็จะมีแค่อัลเบียนนะ เพราะอัลเบียนอยู่ในหลุมอะจบ turn เขาจะได้ search เวทแก๊งมันนะครับแบนเดดขึ้นมือได้ แล้วก็ใช้แมกนามัสครับโฉบอัลเบียนทิ้งไปเลย ขอ search ก่อนครับ หาเพื่อนมาช่วยเล่นฟิวชั่นครับ ออกเป็นมังกรคาทิเซียนะ แล้วก็แมกนามัสครับ search โดนเป็นอุราระนะ ก็ช่วยไม่ได้ครับ ยังไงมันก็ต้องโดนนะอุราระของพวกนี้ ไม่เป็นไรครับ ก็ปล่อยไป เขา search เป็นอารูเบอร์นะ แล้วก็มังกรคาซิเซียครับโม ก็โมเป็นอัลเบียนนะ จบเธอเขาก็ได้เวทมาแปะเหมือนเดิม ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ทำเท่าที่ทำได้แล้ว เขาต้องมาเป็นอารูเบอร์นะ อารูเบอร์ search เป็นแบฟิวชั่นครับ น่าจะโดนชุดใหญ่นะ แบฟิวชั่น สองตัวครับเป็นรูบิเลียน แล้วก็รูบิเลียน ทิ้งมือ ทิ้งนกเมื่อกี้นะ ฟิวชั่นต่อครับ เป็นบิลเลเจตนะ ไอ้นกเนี่ยอยู่ในหลุมก็เก่งนะ เพราะว่าเป็นธาตุมืดใช่ป่ะ และพวกมังกร Branded เนี่ยครับ bystial เนี่ย มันรีมูฟแสงมืดลง ก็รีมูฟไอ้นกนี่ก็จะได้ search ต่ออีก ค่อนข้างคุ้มนะ เขาผ่านอย่างนี้นะครับ เขาเธอเขาก่อนแหละ เขาคงทำอะไรไม่ได้ แล้วก็เอฟเฟกของอัลเบียครับ เอาแบนอีเลสเก็บไว้ใช้นะ เพราะเปิดปุ๊บมันจะได้เก็บขึ้นมืออะไรของเขา คาซิเซียครับ เก็บขึ้นมือด้วย ตัวเป็นดีดีโคครับ ตรงนี้ตอนที่ยังไม่มีดีดีโคอาจจะยากกว่านี้นะ แต่ว่าพอตอนนี้ครับ มีดีดีโคแล้ว ถ้าเขาใช้แบนอีเลสเนี่ย เราก็ใช้ดีดีโคครับ รีมูฟตัวที่เขาจะเก็บขึ้นมือได้ ทำให้แบนอีเลสแป๊กไปนะ ตรงนี้ที่ต้องแก้ครับ ก็มีแค่มิลเลเจตัวเดียว เพราะว่าถ้าเกิดเราแบบ ต้องหาใครสักคนไปล่อครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นดราก้อนเมดเนี่ย ถ้าเกิดเซตเนี่ยครับโดนรีมูฟอ่ะ เราจะได้ต่อยากมาก เพราะงั้นตัวล่อก็มีลูบิเลียนครับ เราจะใช้ลูบิเลียนนะในการล่อมิลเลเจของเขา ลูบิเลียนเลย ทิ้งครับ search search เป็นดูสเวอร์มาเล่นนะ เพราะว่าดูสเวอร์มันเป็นตัวช่วยยิงนะ เอาไปขู่เขาได้บ้าง ออกเป็นลูบิเลียนครับ ปกติเขาก็ต้อง จัดการลูบิเลียนอยู่แล้ว เพราะเดี๋ยวลูบิเลียนมันจะเอากระดาษมาแปะนะ แล้วบอร์ดเราจะเก่ง ก็ไม่เป็นปัญหาครับ ตรงนี้ เขาทิ้งไปนี่นะ ไอ้มังกรเครื่องจักรที่สเปรย์เป็นอัลบัสได้ครับ แล้ว deck เราเป็นมังกรใช่ป่ะ ถ้าเกิดเราปล่อยให้เขายังอยู่เงี้ย มันจะเป็น speed สองครับ รีมูฟมันแล้วก็สเปรย์อัลบัสขึ้นมา ถ้าเกิดตอนบอร์ดเราเต็มแล้วมันยังอยู่ในหลุมเนี่ย อาจจะซวยได้นะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราใช้ดูเวิร์มครับ บังคับเขาทำเลย รีมูฟนะ จะรีมูฟไอ้มังกรเครื่องจักรนี้ทิ้ง แล้วเขาก็ chain ไปแบร์เลยนะ เล็งเป้าครับ เป็นทาจิดี้ ก็ตามแผนครับ ใช้ดีดีโคครับ ตัดทาจิดี้ทิ้งเลย อาจจะเสียเปรียบนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาจะได้ search จากเอฟเฟกต์ทาจิดี้นะ เล็ง chain ครับ บังคับเขาเล่นนะ ก็เอาบัสขึ้นมา แล้วเป็นดีทีโคครับ รีมูฟทาจิดี้ทิ้งไป โดยเวิร์ก็ไม่ได้ลงนะครับ ตรงนี้ อาบัสก็จะแป๊กไปเลยครับ เพราะถ้าเกิดอาบัสมันลงตอนเรามีมอนเนี่ย มันจะสั่งรวบอาบัสเขากับมังกรเราได้ ทำให้เราเสียเปรียบนะ ตรงนี้เอาอยู่ครับ เพราะว่าเราเคลียร์ทุกอย่างละ มิลเลเจก็รีมูฟไม่ได้ละ ตอนนี้เราก็เล่นได้แบบค่อนข้างฟรี ใส่ไปอารูเบอร์นะ ลงไปน้องเขียวครับ เขียวโม่พยาบาล แล้วก็ลิงครับเป็นสไตรเกอร์ เอฟเฟกต์ใบชุบนะครับ ชุบพยาบาล พยาบาล อ๋อ แล้วก็โม่มังกรพยาบาลไปด้วยครับ แล้วก็พยาบาลชุบเขียว ตอนนี้เขาใช้เฟกของ มังกรคาติเซียนะ สั่ง tribute ตัวเองแล้วก็แปลงร่างเป็นเดสเปีย ออกเป็นตัวสั่งพลังศูนย์นะ แต่ตัวนี้มันไม่ได้เก่งกับ deck เราครับ เพราะว่ามันบอกว่ากดปุ๊บใช่มันจะเปลี่ยนมอนทุกตัวพลังไปศูนย์แต่ว่าถ้าเขาใช้เฟกเนี่ยเปลี่ยนพยาบาลเป็นศูนย์เนี่ยพอเข้า battle เราก็ ดีดพยาบาลขึ้นมือครับ แล้วก็แปลงเป็นมังกรอยู่ดี เอฟเฟกตัวนี้ใช้ใน main phase เท่านั้นนะ เพราะงั้นไม่มีผลกับเรา ลิงก์ต่อเป็นไข่ครับ battle เลย พยาบาลครับดีดขึ้นมือ สเปรย์มังกร แล้วก็มังกรครับตีไอหมอนี่ทิ้งไปก่อนนะ เพราะตัวนี้น่ารำคาญครับ เดี๋ยวมีเลือดเจดเดี๋ยวเราใช้ไข่ดีกับ deck อ่ะผ่านเลย End phase นะครับ เอฟเฟกไฮสปิริตนะ จะได้เก็บขึ้นมือได้ ถ้าเกิดมีมอนฟิวชั่นตกหลุม ตัวนี้เป็นคาทิเซียครับ สเปรย์ สั่งฟิวชั่นเลย สองตัวออกเป็นพีแบนครับ เขาก็น่าจะแบบอยากจะบีบให้เราใช้เอฟเฟกของไข่เร็วๆนะ เพราะงั้นก็เลยทำเป็นพีแบนขึ้นมา พีแบนครับ จะใบ้แล้วนะ เราก็ chain เลยครับ tribute ตัวเอง ตัวนี้โดนเป็นซูเวิร์มนะ ไอ้ไม่เป็นบาเด็ก ก็รีมูฟเป็นนก สเปรย์ แล้วก็ไข่ครับดีดมิลเลเจทิ้งไปก่อน แล้วก็เฟกไข่ครับ ถ้า tribute ก็จะได้สเปรย์มังกรหนึ่งตัวนะ แล้วก็ต่อด้วย chain ของไทบิเกตนกตัวนี้ นกจะ search นะครับ แล้วก็มีอารูเบอร์ด้วยอารูเบอร์บอกว่าถ้าเกิดมีมอนอะไรเทคของมันอะเนี่ยถ้าเกิดมอนฟิวชั่นถูกทำลายด้วย battle หรือออกจาก field ด้วยการฝั่งข้ามก็คือบิลเลเจตเมื่อกี้โดนดีด จะชี้มอนหนึ่งตัวครับ แล้วก็ใบแล้วก็สเปรย์มันขึ้นมาได้ ตอนนี้เรามีรูเวิร์มครับ เราก็รีมูฟ ไออารูเบอร์ทิ้งเลยค่อนข้างน่ารำคาญได้มอนเนี่ย ไม่ให้โดดนะ เอฟเฟกของนกครับ search เป็นคิดนะ เพราะ search สปริงแกนได้ด้วย ไอคิดนี่ก็เก่งนะ เอฟเฟกของไข่ครับ สั่งสเปรย์แชมเบอร์นะ แชมเบอร์ search ครับ search ฟิวชั่นเอาไว้เล่นตาหน้านะ คิดสเปรย์ครับ คิด search search เป็นแบนอีเลสนะ ถ้าเกิดเขา search แบนอีเลสเนี่ยครับ ก็การันตีได้เลยว่ามือเขาถือแบนฟิวชั่นอยู่ หรือไม่ก็เป็นไออารูเบอร์ที่เขา น่าจะเก็บขึ้นมือไหมเมื่อตะเกีย นะครับ ก็คือเขามีใครสักคนครับที่เสกแบนฟิวชั่นได้ ใช้เป็นนี่เลยนะครับ ใช้เป็นแบนอีเลส แต่ว่าใช้เก็บไม่ได้เก็บคนเพื่อสเปรย์นะ เก็บไอเดสเปียนเนี่ยเก็บกลับเข้าไปครับ น่าจะใส่มาตัวเดียวนะ เพราะว่าถ้าเกิดมันหายไปเงี้ย F I combo ของคาเทเซียก็จะเล่นไม่ได้ ทำให้เขาขาดช่วงนะ แล้วเขาก็ tribute บาร์เดย์ครับ ออกเป็นลูบิเลียนนะ เพื่อที่จะกดเทคลูบิเลียน search เวทกับดักมาแปะ ตรงนี้เขาแปะเป็น regain นะทำให้เขาแบบ เติมมือเติมของขึ้นได้เรื่อยๆ แล้วก็ normal เป็นอารูเบอร์ครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับ ถ้าเกิดเขาเก็บไปอีเลขึ้นมือ แปลว่ามือเป็นแบนฟิวชั่น แต่ว่าแบนฟิวชั่นอ่ะไม่น่ากลัวนะ เพราะว่ามันจะเก่งก็ต่อเมื่อไอ้ รูเบเลียนครับ เวลาจะฟิวชั่นมันต้องทิ้งมือนะ ลิงก์ต่อครับ เป็นงู ลืมดูไปนะครับ เมื่อกี้อารูเบอร์ไม่ได้สั่ง search นะ น่าจะเพราะจะเก็บไว้ให้งูโม่ครับ ฟิวชั่นครับ ออกเป็นอัลเบียน อัลเบียนแล้วก็ตีเลยนะ แต่ว่าตรงนี้จะไม่มีปัญหาครับ เพราะว่า เต็มที่ก็ดุยเวิร์มก็ตายครับกับแชมเบอร์ เพราะว่ามังกรพยาบาลเรา สองพันหกร้อย ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าทุกตัวของเขาครับ ยังไงเราก็เหลือมอน เอาไว้เล่นตาหน้า อัลเบียนตีตายคู่นะครับ เพราะว่าเขาจะเอาเทคนะ ที่ว่าถ้าเกิดอัลเบียนอยู่ในหลุมอ่ะจะได้ เอาเวทกระดักมาแปะ ตรงนี้เราก็ใช้เฟกดุยเวิร์มครับ ยิงหนึ่งตัว ยิงโรเบเลียนทิ้งไปเลย แล้วก็จบ battle ครับ เอฟเฟกของมังกรพยาบาลนะ ดีขึ้นมือ สเปรย์พยาบาลลงไป พยาบาลสเปรย์ชุบครับ ชุบเป็นน้องเขียว เอฟเฟกเขียวครับ โม่ โม่เป็นไทดิ้งนะครับ ไทดิ้งก็ รีมูฟสเปรย์ดากอนเมดได้จาก deck เอ้ย จากมือหรือหลุม เขาผ่านเลยครับ เอฟเฟกต์อัลเบียนนะ ตรงนี้เขาเอาเป็นใบเคาน์เตอร์นะ มันบอกว่าถ้าเกิดฝั่งข้ามใช้เวทหรือกับดักครับที่มีเทคสเปรย์ก็คือฟิวชั่นเนี่ยมีเทคสเปรย์ เอามอนฟิวชั่นนะครับสองใบยัดเข้า deck แล้วก็ negate ได้ ตรงนี้ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าเวทฟิวชั่นเนี่ยเราใช้ล่อไปเลย แล้วเดี๋ยวเราใช้เฟกดีขึ้นมือแล้วก็ใช้ใหม่อีกรอบได้ ตรงนี้จะเป็นการที่ดีครับที่เรารู้ว่ามันคือใบ negate นะ ใช้เลยครับ เขาเปิด negate ก็ช่างเขาครับ ไม่มีปัญหา อย่าครับยัดสองตัว เป็นรูบิเลียนกับอัลเบียนนะ negate ครับ ก็ไม่มีปัญหาครับ เอฟเฟกของเวทฟิวชั่นของดากอนเมดนะ ดีดมังกรหนึ่งตัวขึ้นมือแล้วก็เก็บขึ้นมือครับ ดีดเป็นเขียวกับไอ้นี่ครับขึ้นมือ แล้วก็ฟิวชั่นเลยครับ สั่งฟิวชั่นเราจะออกเป็น ไอ้นี่นะครับ ชิโอครับ ก็ ฟิวชั่นคู่นี้น้องเขียวกับพยาบาลนะ เอฟเฟกต์คาเทเซียครับ สั่งฟิวชั่น ออกเป็นเมลเจตนะ แต่เมลเจตก็ไม่สำคัญครับ เพราะว่าถ้าออกเป็นชิโอ ชิโอเก่งกว่าเมลเจตอยู่แล้ว ฟิวชั่นเลยครับ เพราะถ้าเกิดเมลเจตเขาตุกติกครับ เราก็ใช้เฟกของ ชิโอครับ รีมูฟ อ่า เปลี่ยนเป็นเฮาส์ออกมาแล้วก็ negate ได้ เอฟเฟกของรีเกนนะครับ เรา normal หรือ special เขาจะชุบ Bystial หนึ่งตัว ชุบเป็นบาร์เดย์ครับ ใช้ Hospitality ครับ ชุบหนึ่งตัว ชุบเขียวครับ โม่เขียว เพราะเดี๋ยวเวลาตีครับ เราจะได้เอฟเฟกของ ไอพยาบาลครับ แปลเป็นมังกรพยาบาลนะ แล้วก็เขียวก็แปลเป็นมังกรเขียว เอาไว้สู้ต่อได้ เราก็จะเคลียร์บอร์ดเขาได้เกือบหมดเลย ตอนนี้เขียว special ครับ โม่หนึ่งใบ ก็โม่เป็นไทดิ้งครับ เอาไว้รอใช้นะ เข้าไป turn เลยครับ ตอนนี้เขาใช้เฟกของมิเลเจตนะ จะ move แล้วก็ใช้ชิโอครับ negate เลย negate ครับทำลาย สเปเมดนะ แล้วก็เอฟเฟกพยาบาลครับ ขึ้นมือแล้วก็ special มังกรพยาบาล เฮาครับ เห็นการ์ดโดนดีด ก็ยิงการ์ดฝั่งข้ามหนึ่งใบ ก็ยิงเป็นไอบาร์เดกนี่ทิ้งไปเลยนะ แล้วก็เอฟเฟกบาร์เดกครับ เมื่อกี้มันจะถือว่าเรา special มอนจากอีตาเด็กนะ รีมูฟมังกร แสงมืด ใช่ไหม รีมูฟใคร เนี่ยครับ รีมูฟแสงหรือมืด ไม่ต้องมังกรนะ แสงมืด รีมูฟของเราหนึ่งตัวก็คือเฮาจะโดนรีมูฟนะ เอฟเฟกต์มิลเลเจด้วยครับ ถ้าเกิดออกจาก field จบ turn จะเป็นทันเดอร์โบฝั่งเราจะเคลียร์มอนเราหมดนะ มีอลูเบอร์ด้วยครับ อย่างที่บอกครับ ไอ้หมอนนี่น่ารำคาญมากนะ ชี้เป็นน้องเขียวครับ แล้วจะโดดขึ้นมา ทำให้เขียว สั่งยกและแปลงร่างไม่ได้นะ ลูเบอร์ขึ้นครับ แล้วก็บาเด็ก รีมูฟ แล้วก็เฮาครับ ยิงบาเด็กทิ้ง เนี่ยครับ น้องเขียวจะโดน negate นะ มี regain ด้วยครับ การ์ดโดนรีมูฟนะ ก็จะยัด deck แล้วก็จั่วหนึ่ง ตอนนี้มือเขาหมดแล้วครับ เราก็ต้องให้มือเขามีน้อยๆไว้ก่อนนะ เพราะถ้าเกิดมือเขาเยอะอาจจะลำบากได้ มีอุลาระก็ใช้ไปเลยครับ พอตอนนี้บอร์ดเริ่มกลับมาสู่สี่แล้วนะ อะไรทำได้ก็ทำไปก่อน เอฟเฟกของ Tiding ครับ เพราะตัวนี้ยังอยู่ในต้นของ Battle Phase นะครับ สั่ง remove เลย สเปรย์ไป Chamber ครับ แล้วก็ Chamber เมื่อสเปรย์ครับ search เวท search fusion มาถือรอไว้ก่อนนะ แล้วก็เอฟเฟกของ Chamber ครับ ยก สเปรย์เป็นมังกรเขียว เพื่อจะเคลียร์บอร์ดนะครับ เพราะเราต้องเคลียร์ของเขาให้หมดเลย แล้วก็มังกรพยาบาลตี แล้วก็จบ battle ครับ มังกรพยาบาลดีขึ้นมือ แล้วก็สเปรย์พยาบาลลงไป อ่ะพันเลย ตรงนี้จะใช้เวทฟิวชั่นต่อไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราใช้ไปสองรอบจะใช้รอบ negate ทีนึง แล้วก็ใช้ไปแล้วทีนึง ถ้าใช้อีกก็ จะเสียของเยอะเกินไปนะ เก็บเก็บไว้ก่อน เพราะว่าที่ไม่ทำต่อครับ เพราะว่าเดี๋ยวตอนจบ turn นะไอเอฟเฟกของ มิลเลเจครับมันจะล้างบอร์ดแล้วนะ ถ้าเกิดเราทำเป็นใครก็ตามลงไปเงี้ยมันก็ตายฟรีใช่ เราเก็บฟิวชั่นไว้ใช้ดีกว่า คาทิเซียขึ้นมือครับ แล้วก็มีเลือดเจนะล้างบอร์ดเราตอนนี้บอร์ดเราจะกลับมาลงแล้วแต่ว่าไม่มีปัญหาครับเพราะว่าเรายังมี ไทดิ้งอีกใบครับ รีมูฟมันสเปรย์พยาบาลพยาบาลชุบเขียวเล่นต่อได้อีก เอฟเฟกต์แบบเคาน์เตอร์ครับรีมูฟเก็บไว้กับดักนะเก็บเป็นแบบอีเลครับ ใช้แบบอีเลเลย เก็บเป็นอลูเบอร์นะ แล้วก็นำว่าอลูเบอร์ครับ search search เป็นไฮสปีดครับเพราะว่าคิดว่า แบนฟิวชั่นเขาน่าจะหมดแล้วนะใส่สองใบ สองใบไหมเขาจะใส่สองใบนะแต่ว่ามันใส่ได้สามหรือเปล่าไม่แน่ใจต้องไปดูนะ คาเทเซียครับสเปรย์ ฟิวชั่น ออกเป็นตัวเก็บสวยนะ ไอ้เก็บสวยเนี่ยถ้าเกิดมันอยู่ตัวเดียวครับก็ไม่ได้ มีปัญหาอะไรเท่าไหร่ตัวนี้ครับ กดผิดนิดนึงนะเพราะตรงที่มันถามก่อนเนี่ยลืม chain เพราะว่าถ้าเกิดเรา chain ไทดิ้งตอนต้น battle phase ครับ เราได้สเปรย์มังกรมาแล้วก็ดีดได้ ตัวที่ช่างใหม่ครับ ก็โดนเก็บสวยรัวๆไปนะ เอฟเฟกต์พยาบาลครับชุบเขียว อ่ะแล้วก็เอฟเฟกต์ของ รีเกนครับสั่งชุบ บิทเทิลหนึ่งตัวนะ เขียวจะโม่ครับก็โดนเก็บสวยไปเรื่อยๆไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ตัวนี้ก็ตายไปนะ อย่างที่บอกครับถ้าเกิดเปิดตอนต้น Battle Phase ได้เงี้ย เราจะได้ดีดทั้งพยาบาลทั้งเขียวขึ้นมือนะออกเป็นมังกรครับแล้วพวกนี้มันจะสู้มังกรเราไม่ได้แต่ว่าช่างมันครับยังไม่ได้สาหัสเท่าไหร่ เขาทีบิวออกเป็น ลูบิเลียนนะ เอฟเฟกต์ตัวโม่ครับโม่เพิ่มก็โม่ลูบิเลียนเพิ่มอีกใบหนึ่ง ลูบิเลียนครับกดเอามาแปะ ตรงนี้ที่ไม่ได้แปะเป็น Branded Beast นะครับแปลว่าไอ้สองใบเนี้ยต้องมีใบหนึ่งเป็น Branded Beast นะเพราะว่า ไอ้ Branded Lost นี่ไม่มีผลตอนนี้ละ เข้าใจครับจั่วเป็นทานเซียนนะ ทานเซียนก็ ก็ถือว่าช่วย save life point ครับเพราะตัวนี้เราก็ใช้ใส่ไอ้ตัวเก็บสวยเลยเวลาเรา run combo เราจะไม่เจ็บตัวมาก ก็ใบเลยครับ โดหกร้อยพอ turn นี้ ตัวนี้เราก็เล่นต่อครับ Normal Chamber ครับ เขาก็เอฟเฟกของรีเกนนะชุบตัวหนึ่ง กำไรมากๆนะตัวนี้คุ้มสุดๆก็ไม่เป็นปัญหาครับ Chamber เอฟเฟกของ Tiding ครับ Remove เลย ตัวนี้โดน Branded Lost นะ ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับเขาต้องมีอยู่แล้วแหละ เขายิงเลยนะยิง Chamber ทิ้งไปเลย ทั้งที่ Chamber ยังไม่ได้กด search แท้ๆ อ่ะแชมเบอร์ก็โดนยิงไปครับ ไทดิ้งครับ สเปรย์พยาบาล พยาบาลเสือเขียวนะ แล้วก็เขียวครับ โม่ โม่แชมเบอร์ไป อ๋อ เมื่อตะกี้ครับ ไอ้แชมเบอร์เนี่ย ไตเนี้ยมันอยู่มานานเกินไปแล้วครับ ของเราเริ่มหมดละ เวทกับดักของเมจมังกรครับ ของเราหมดแล้วนะ แชมเบอร์เลยไม่ได้ search เมื่อตะกี้ครับ แต่ไม่เป็นปัญหาครับ เราก็เล่นต่อของเราไปเรื่อยๆ เอฟเฟกต์ของ ฟิวชั่นครับ ฟิวชั่นพยาบาลคู่กับมังกรนะ ออกเป็นชิโอครับ พอเดี๋ยวเอฟเฟกต์ของไอ้หมอเนี่ย มันจะยิงเพื่อนมันทิ้งใช่ป่ะ แล้วก็ รีมูฟชิโอเรา เราใช้เอฟเฟกต์ชิโอครับ negate คู่นี้ก็จะตายครับ แล้วเดี๋ยวเราตีก็จะเข้า negate ครับ อ๋อมีเอฟเฟกต์ของไอตัวเก็บสวยนะ ถ้าเกิดตกหลุมแล้วฝ่ายตรงข้าม control มอนฟิวชั่นจะชุบมาได้ อ่ะ negate ครับ ทำลาย สเปรย์เป็น เฮาครับ ตรงนี้เราก็จะชนะอยู่ดีนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเข้า battle น่ะ เอฟเฟกต์ของเขียวครับ ยกเขียว สเปรย์มังกร เฮาเห็นยกครับ ยิงไอตัวนี้ทิ้ง แล้วเราตีเข้าครับ สองตัว ห้าพัน กว่า ก็จะชนะ battle เลย เขียวครับ เฮายิง ตัวนี้ก็แบนเดตร้อยครับ จะได้เอาไอ้นี่นะ ยัดตัวเก็บสวยกลับเด็กครับ จวนหนึ่ง ตัวนี้มีอารูเบอร์ครับ เพิ่งเห็นนะ เพราะว่าอารูเบอร์มันบอกว่าถ้าเกิดเห็นมอฟฟิชั่นตายมันจะชี้ใบแล้วก็สเปรย์ขึ้นไม่ได้ใช่ไหมทำให้ตอนนี้แทนที่เราจะชนะตอนนี้เลยก็ไปชนะตาหน้าก็ได้ไม่เสียหาย โดนใบครับ แล้วก็เขียวตีอารูเบอร์ครับ แล้วก็เอาเฮาตีไลท์เลย เขาจะเหลือพันเจ็ดนะ แล้วก็เขียวนี่ก็จะดีขึ้นมือไม่ได้นะ เพราะโดนใบ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำคัญครับ เพราะเรามีเวฟฟิวชั่นนะ เวฟฟิวชั่นครับ สั่งดีดเขียวขึ้นมือ แล้วก็ฟิวชั่นเลยครับ ออกเป็นชิโอนะ ตรงนี้ พอเข้าเธอเขาอ่ะ เราก็ได้บอกค่อนข้างใหญ่แล้ว เพราะเดี๋ยวชิโอจะชุบหนึ่งตัว แล้วก็ไอเฮาครับจะได้ชุบอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้เขาวนคาเทเซียค่อนข้างคุมเลยนะ แบบเก็บวนเก็บวนรัวๆเลย เอฟเฟกต์ชิโอครับ ชุบ ตรงนี้เขาใช้ชีนิวนะ แต่ว่ายังดีครับที่เอฟเฟกต์ชิโอตอนชุบแบบมันไม่เล็งเป้านะ ก็เขาชุบเขารีมูฟใครทิ้งเราก็ชุบตัวที่เหลือก็ได้ เขารีมูฟเป็นพยาบาลนะ ก็โดนรีมูฟไปครับ ไม่เล็งก็ได้ ชิโอครับ ชุบเขียว แล้วก็เขียวครับโม่ รีดเด็กนะ แล้วก็เป็นรีเกนครับชุบหนึ่งตัว ชุบเป็นตัวโม่ เอฟเฟกต์เฮาครับ standby phase นะ ชี้ mage หนึ่งตัวแล้วก็ special mage ที่ดาวมากกว่าหรือน้อยกว่าก็เป็นแชมเบอร์ครับ เขา special เป็นคาติเซียนะ ตรงนี้ไม่มีปัญหานะ เพราะว่าถ้าเกิดเข้า battle นะเราจะได้เปรียบมากๆ เพราะว่า เขียวกับแชมเบอร์จะดีดขึ้นมือครับ แล้ว mage อะเฮาจะได้ยิงสองใบ เพราะเรามีมังกรตัวใหญ่อยู่ในหลุมแล้ว เขียวก็ดีดเป็นเขียวครับ แชมเบอร์ดีดเป็นมังกรพยาบาล ได้ยิงสองใบ เขาก็จะ ไม่น่ารอดแล้วแหละตรงนี้ เพราะเรายังเหลือ negate อยู่เลย ออกเป็นลูบิเลียนครับ ลูบิเลียนตีสองพันห้านะครับ สู้เราไม่ได้สักตัวหรอก ลงเป็น คาทิเซียตัวที่สองนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดลงสองตัวแปลว่าน่าจะหมดท่าแหละ เพราะว่าใบนี้ก็ไม่เห็นจะใช้เลย มือนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ เอฟเฟกต์ของไบเดนบีดนะ สาธิตครับยิง ตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าตอนเขายิงมันไม่ขึ้น chain ให้ negate อาจจะ negate ไม่ได้มั้ง เพราะว่าน่าจะถือว่าเป็นใช้หรืออะไรสักอย่างครับ แต่ก็ช่างมาครับ ตัวปัจจัยในการชนะเรายังอยู่ครบๆเลย เรียบร้อย พอบอกที่เหลือเขาเป็นคาทีเซียสองตัวครับ ยังไงก็สู้เราไม่ได้ ก็จะประมาณนี้ครับผม เวลาสู้กับพวกที่แบบเป็น Branded Bystial ตอนนี้ที่เป็น meta ตอนนี้ ถ้าเกิดเขาเหลี่ยมมา มันก็จะเหมือนว่าเหลี่ยมสู้กันครับ ถ้าเกิดว่าใคร chain แบบผิดพลาดหรืออะไรเงี้ยก็แพ้ไป ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list deck ของ Branded Bystial เมื่อกี้นะครับ เท่าที่ดูก็เขาก็ใส่ Branded Fusion สามใบนะ แต่ว่า ตรงเมื่อกี้ครับไม่รู้ว่านับอะไรผิดหรือเปล่านะ ที่ว่ามีแค่สองใบแล้วเขาไม่ยอมเอามาเล่นต่อ อาจจะพอเอ็กต้าหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ main deck ครับจะมีเป็นทาจิดี้ครับหนึ่งใบแม็กซีสามอูราระสามครับ อาบัตสองอาลูเบอร์สองนกหนึ่งคิดหนึ่ง และเป็นคาทิเซียสามนะ เหมือนจะเน้นคาทิเซียมากๆเลย เป็นแมกนามัสเป็นตัวโม บาร์เดครับ อัลเบียนลูเบเลียนสาม ตัวนี้เขาไม่ใส่ดูเวิร์มนะครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ อาจจะไม่ค่อยฮิต เขาใส่เป็น ไอลูเบเลียนตัวใหญ่ด้วยนะ ตัวนี้ไม่ค่อยเก่งนะ ดูใช้ยากๆไงไม่รู้ ถัดไปก็เป็น สุสานคนโง่ครับ ไอ้นี้ก็เป็น Fusion Deployment ก็เอาไว้ special พวกมอนวัตถุดิบนะ Branded Fusion สามใบครับ Branded Lost แบนรีเกน ชี้นิ้วสองครับ แล้วก็เป็นแบน Opening สอง เป็น High Spirit หนึ่งนะ ใบเลส ใบเคาน์เตอร์ครับ แล้วก็เป็น Branded Beat ตัวยิง เอ็กต้าก็จะมีเป็น พี เดแพนครับ มีเป็นบอลเรลโหลดฟิวชั่นด้วยนะ ตัวนี้ น่าจะมีวิธีเล่นมันไม่ค่อยเห็นคนเล่นเลย มีเป็นยานของสปริงแกนครับ อัลเบียนสอง เดสเปียนหนึ่งครับ ก็ตรงที่เขาเก็บมันกลับเข้า deck กลับแปลว่าเขาใส่มาตัวเดียวจริงๆแหละ เพราะเป็นตัวที่จำเป็นต้องใช้นะ เป็นไอ้มังกรเก็บสวยครับ มิลเลเจสองตัว ลูเบเลียนสองตัว มังกรคาเทเซียตัวหนึ่ง ตัวที่สเปรย์เอาวัดนะครับ การเดียคิเมล่าแล้วก็งู ลิเดก็จะมานี้ครับผม ถ้าจำไม่ผิด meta เขาก็จะเล่นประมาณนี้แหละ เปลี่ยนก็ไม่กี่ใบครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ